Sorry sorry sorry
อ่ะหนูทำเองหนูทำเอง
อ่ะใส่ซอสครับลูกพี่ใส่ซอสครับไม่ใส่ซอสเหรอ โอเคโอเค อ่ะคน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 
เออพอคนคนคน
หอมจังเลย ไม่หัวเราะไม่หัวเราะ
ครับครับไม่หัวเราะไม่มีใครหัวเราะเลย
โอเค
<laughs>
อ่ะคนครับ โอเคเอานี่คนให้พ่อหน่อย โอเค
อ๋อวางไว้เขารอให้มันสุก
อ๋อรอให้มันสุกใช่ไหม รอให้สุกใช่ไหมครับ
คร
สวัสดีคัรับวันนี้เรามาทำข้าวอะไรข้าวอะไรข้าวผัด
บ
พูดสิข้าว ชัยโยด้วยข้าวผัดชัยโย
เย
โอเคครับอ่ะคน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 
้
ขุนอันนี้มันสุกแล้วนะลูกอันนี้ต้องคนนี้ก่อนให้มัน
พ่อก็ผ่อนแก๊สก่อนดิ
นะครับอ่ะคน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 อย่าให้ไหม้นะลูก
เออผ่อนแก๊สเบาๆเลย
อย่าให้ไหม้นะ อย่าให้ไหม้อย่าให้ไหม้นะ จับใกล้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 ไว้โอเคอ่ะคนคนคน ตอนนี้คุณเขาผัดอะไรอยู่ครับมีอะไรบ้างตรงนี้ ข้าวผัด ใส่อีกไหมนี่
ไหนดูดิมีอะไรบ้าง
ใส่อีก
ใส่อีก
ตักใส่ไม่ให้ ไม่หนูก็เอานี่ตักใส่เนี่ยขวดลง
เบาแก๊สหน่อยนะ
บอกแล้ว หมดยัง
คนครับ
โอเคเอาผัดไป จับห่างๆอ่ะ
<laughs>
นี่วางไว้ก่อนลูกนี่วางไว้ก่อน
คนไข่คนไข่ สองมือเลยเหรอ โอ้โห
เอาทางนี้ทางนี้
ตอนนี้เขากำลังผัด มีพริกหยวกแครอทนะคะ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนครับโอเค
กระเทียมอยู่ไหนกระเทียมอยู่ไหน
หอมไหมลูกหอมไหม
พ่อกระเทียม กระเทียมอยู่นี่ <laughs> ไม่ทันได้ใส่
คุณใส่กระเทียมไหมลูก
ใส่กระเทียมไหม
ใส่ไหม ใส่เองใส่เอง ขวดใส่อีกขวดนี่ใส่นี่
เอาไม้พายเอาไม้พายค่ะ
เอา ไม่ไผ่ พอพอพอ โอเค ผัดผัดผัด ผัดเลยผัดเลย
โอ้ข้าวผัดขุนเขาน่ากินจังเลย หอมฉุยเลยหอมฉุยเลย
ครับโอเคครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ครับครับ ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ
อันนี้มีไข่อยู่ใช่ไหมไข่
ต่อไปใส่ไข่ครับ
เอาไข่ใส่ครับ
ต่อไปใส่ไข่ยกขึ้นมา
ใส่เลย ใส่เลยเทใส่เลยเทใส่เลย
พ่อช่วยประคองหน่อย
เทใส่เทลงเลยเทให้หมดเลยเทให้หมด
เย้ ว้าว
ทีนี้คุณขอคนคน คน
โอเค คนคน เบาแก๊สหน่อยนะครับ ขุนเขาสนุกไหม สนุกครับ เออ
อันนี้คืออะไรครับ น้ำอะไร น้ำตาล โอเคเอาใส่เข้าไป เอาคน เอาเพิ่มน้ำตาลอีกหน่อย น้ำตาลอีกหน่อย โอเคเอาคน
คนเลยครับ
มันจะร้อนมันจะไปที่นี่
<laughs>
อ่ะคนเลยคน
มันมีฟองเอาคนแล้ว
เอาคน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  คนทั้งหมดเลยคนให้หมดเลย แล้วก็เอาข้าวใส่ทีนี้
เอาวางไว้
ครับ
ข้าวสวย
ข้าวสวยใส่ให้หมดเลย
เทลงไปครับ <laughs> ระวังนะ <laughs>
นี่หมดเลยลูกนี่ ไงขวดออกหน่อยเอา
ระวังมือ
นี่เอาไม้พายขวดออก โอเคเอาทำเลย คน
หยิบข้าวออกจากมือให้เขาหน่อย <laughs> วุ่นวาย
เอาคน คนคนคน
วางวางวาง
ใส่ซอสไหม
<laughs>
Sorry sorry sorry
หนูทำเองหนูทำเอง
อ่ะใส่ซอสครับลูกพี่ใส่ซอสครับไม่ใส่ซอสเหรอ โอเคโอเค อ่ะคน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 
พอคนคนคน
หอมจังเลย ไม่หัวเราะไม่หัวเราะ
ครับครับไม่หัวเราะไม่มีใครหัวเราะเลย
โอเค
<laughs>
อ่ะคนครับ โอเคเอานี่คนให้พ่อหน่อย โอเค
อ๋อวางไว้เขารอให้มันสุก
อ๋อรอให้มันสุกใช่ไหม รอให้สุกใช่ไหมครับ
ตอนนี้รอให้ข้าวผัด
ใส่ซอสหน่อยครับ
สุก
เติมซอสครับเติมซอสครับลูกเติมซอส
แล้วพอวิดีโออ่ะเตยใหญ่
โอเคหอมจังเลยคุณเอาคนคน
หอมจังพ่อเบาแก๊สหน่อยมันจะไหม้นะ
เอาเลยไม่เอาเลยคุณได้ควันขึ้นแล้วเนี่ยเอาเลย
คนครับเดี๋ยวไหม้นะ
คนคน
คนคนเชฟ
คนเชฟเชฟเชฟคน
เชฟไม่คนอ่ะ อืม อืมน่ากินมากๆเลยข้าวผัดน้องขุนเขาว้าว อืม อ๋อของยายทำให้ยายเหรอคะ อืมอันนี้ข้าวผัดของยายนะขุนเขาทำให้ยายนะ
อันนี้ตักมาจับ
เดี๋ยวตักไปเสิร์ฟคุณยายแล้วค่ะ
โอเค ช้อนช้อน
ชิมดูดิทุกคน
เอาชิมชิมชิม เอาซ่อมเหรอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม บอกแม่สิ มือขึ้นมาอย่างนี้
อร่อย จิงโจกจิงโจกจิงโจก จิง